มีคนบอกว่าแม่ญดาและทีมงานได้ยินเสียงร้องไห้
เรื่อง
อ๋อ
ในซีนถ่ายย่าบาหยัน
ใช่
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไง
เล่าให้ฟังสั้นๆได้ไหมคะ
พี่ป๋องได้ดูฉากที่มันอยู่บนเขาที่เป็นแบบเหมือนจะมีถ้ำแล้วก็มีรูปปั้นย่าบาหยันตรงกลางอะที่เขาประกอบพิธีกรรมกันอะ
อ่า ใช่
อ่า
อ่า
ที่นั่นแหละค่ะ
อันนี้เหรอ
เหตุการณ์มันเกิดที่นั่นใช่
อันนี้ที่ไหนญดาถ่ายที่ไหนอะครับ
อันนี้ถ่ายที่จังหวัดเลยค่ะ
จังหวัดเลย
ใช่ค่ะ
อ่า
มันเป็นวัดค่ะแต่ว่าข้างบนนั้นเนี่ยเป็นคือมันเป็นเขตพื้นที่ของวัดแต่ข้างบนนั้นไม่ได้มีไม่มีโบสถ์ไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อเป็นวัด จ้ะ อ่า
เป็นที่แบบนี้เลยแล้วก็หญ้าบาหยันอันเนี้ยคือเป็นหญ้า mock up
อ๋ออ๋อ
เป็นของปลอม
อ๋ออันนี้ mock up เหรอ
ไอ้ต้นไม้ไอ้พวกหญ้าแต่ว่าต้นไม้ของจริง
ใช่ค่ะ ข้างหลังของจริงหมดเลยค่ะที่ของไม่จริงก็คือจะมีเป็นโขดหินขึ้นมาแท่นที่วางหญ้า
แต่ไอ้ อ่า จ้ะ
ใช่ค่ะไปวางไว้ตรงกลางตรงนั้นแล้วก็มีหญ้าเนี่ยของปลอม
อ่า หญ้านี่ก็ซื้อมาถูกป่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะชาวบ้านที่เขาไปแสดงอะค่ะเขาไม่รู้ว่าเป็นของปลอมเขายกมือไหว้กันหมดทุกคนเลย
อืม
แม้แต่ตัวเราเองที่วันที่หนูไปแล้วก็เจอเหตุการณ์เนี้ยค่ะมันเป็นวันที่ยังไม่ได้ถ่ายทำค่ะ
อืม ครับ อืม
วันนั้นเป็นวันที่เหมือนหนูเพิ่งไปถึงสถานที่วันแรก
ครับ
แล้วเขาก็ให้หนูไปถ่ายภาพนิ่งก่อนเพื่อที่จะทำโปสเตอร์หนังอะค่ะ
อืม ครับ
เขาก็เซตไว้แล้วเอาว่าเป็นแบบโน้นแบบนี้พอหนูไปถึงปุ๊บเนี่ยไปช่วงประมาณบ่ายๆเกือบเย็นๆค่ะ3 โมง 4 โมงเย็น พอไปถึงปุ๊บอะก็เตรียมที่จะถ่ายหนูก็รอทีมงานเขาเซตจุดธงจุดเทียนตามเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เขาก็เชิญให้หนูไปถ่าย พอหนูเดินขึ้นไปเขาคือ position ที่เขาอยากให้หนูเป็นคือหนูยืนอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วก็มีย่าบาหยันอยู่ข้างหลังหนูตรงกันเป๊ะเลยหนูก็ไปยืนอยู่ข้างหน้าค่ะในจังหวะที่หนูก้าวขึ้นไปข้างหน้าปุ๊บฝนนะคะเริ่มลงเม็ด
จ้ะ
ก็ตกลงมาแล้วมันแปลกมากตรงที่อ้าวฝนตกหลบหลบหลบเข้าหลบก่อนไปหลบตามโขดหินนะคะที่มันมีแบบหินย้อยออกมาแล้วก็เหมือนเป็นหลังคานิดนึงก็ไปหลบพอหลบปุ๊บอ่ะหยุด
อืม อืม อืม
ยังไงอีกสักรอบนึงเขาก็แบบอ้าวฝนหยุดแล้วออกมาถ่ายกัน เขาก็ต้องจุดเทียนใหม่จุดเทียนจุดเทียนจุดเทียนแล้วหนูก็ไปยืนใหม่พอให้หนูยืนปุ๊บตกอีกแล้ว
อืม
พอตกปุ๊บก็ไปหลบกันใหม่เป็นแบบนั้นมัน3 รอบรอบที่3ยืนปุ๊บมันไม่ไหวแล้วค่ะตกหนักมากตกแรงมากก็ไปหลบกันอยู่ไอ้ตรงที่เดิมอะตรงโขดหินนั้นนะคะอยู่ได้แป๊บหนึ่งจนมันแบบหนักมากๆเขาก็เลยคิดว่าคงไม่ได้ถ่ายแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ไปหลบฝนจริงๆจังๆก่อนก็คือย้ายกันไปอยู่ในถ้ำซึ่งมันเริ่มมืดและ
อืม อื ม
5-6 โมงแล้วค่ะโพเพก็ย้ายไปอยู่ในถ้ำ
อืม
ทีมงานก็คุยกันยุ่งจิ้งยุ่งจิ้งคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป
ครับ
สักพัก แม่หนูอยู่ในนั้นค่ะทีมงานอยู่ในนั้นประมาณ 5-6 คนแม่ไปด้วยค่ะแล้วก็มีทีมงานพี่ที่เขาเป็นสาวสองอีกคนหนึ่งอะค่ะเขาเป็นตัวเมาเลยค่ะตัวเมาแซบกับคุณแม่หนูอยู่ๆเขาก็เงียบกันไป2
อืม เอาคุณแม่ไปด้วย อืม ครับ
คนแต่คนอื่นคุยกันปกติเขาเงียบกันไปแล้วเราก็จับ
อืม
ผิดได้ว่าเขาผิดปกติอ่ะก็เลยหันไปมองกันว่าแบบอะไรเขาก็มองหน้ากันสองคนกับแม่หนูเหมือนส่งภาษาอะไรกันสักอย่างเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูด
อืม ครับ อืม
ยังไม่ต้องพูดแต่ทุกคนตอนนั้นนะคะรู้แล้วว่ามันผิดปกติมากๆเพราะว่าเขาสองคนอาการผิดอะ
อืมอืม
ทีนี้ก็ต้องลงกันค่ะลงไปจากข้างบนเขาลืมบอกว่าข้างบนเขาต้องเดินขึ้นไปประมาณ15นาทีค่ะ
อื้อ
โอ้โฮ
ใช่
ฮือ
ก็ไม่ใกล้นะ
ไม่ไกลเลยค่ะแล้วก็ฝนตกด้วยมีไม้พองคนละอันนะคะ
ไกลมาก
ครับ
เหมือนแบบลูกเสือค่ะ
เออไม่พ้องลูกเสือนะเออๆ
ใช่ กันลื่นแล้วก็มีไฟฉายคนละอันเดินลงไปค่ะ15นาทีตอนนั้นมันคือมันเกิน15นาทีแน่นอนเพราะปกติมัน15
อืมๆ
แล้วตอนนั้นคือฝนตกด้วยมืดด้วยค่ะพอลงไปปุ๊บเช้าอีกวันหนึ่งเขาถึงมาเล่าให้กันฟังว่าสิ่งที่แม่กับหนู
เออๆ
แม่หนูแล้วก็พี่คนนั้นมีอาการผิดปกติไปอ่ะก็คือเขาอ่ะอยู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้
อืม
แม่บอกว่าร้องแบบสะอึกสะอื้นเลยค่ะแบบ อยู่เงี้ย
อา
เป็นระยะระยะเลยค่ะในขณะที่เรากำลังคุยกันแล้วก็อยู่กันในถ้ำนั้น
อืม
เขาก็ต้องหาต้นตอสาเหตุค่ะว่า
ว่ามาจากไหน
มาจากไหน
อืม
เขาก็รู้ว่ามันมาจากในถ้ำที่ลึกที่สุดเลยค่ะ ตรงที่แบบมืดๆ
อ๋อคือมาจากในถ้ำแต่มันลึกเข้าไป
ถูกค่ะ
อา
พวกหนูอยู่กันที่หน้าถ้ำอยู่ใกล้ๆปากถ้ำเพราะมันมีแสงสว่างจากข้างนอกเข้ามานิดนึง
อืม
แต่ว่าเสียงที่เขาได้ยินคือมันในถ้ำลึกๆเลยค่ะลึกๆข้างหลังพวกเราเลยอ่ะ
อืม
เขาได้ยินกัน
เป็นเสียงมันแว่วออกมาจากในถ้ำ
ใช่ค่ะ
จนแม่ได้ยินแล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้ได้ยิน
สอง
ยืนยันว่าเสียงที่ได้ยินคือตรงกันเป็นเสียงเหมือนเสียง
ใช่ค่ะ ผู้หญิง
ร้องไห้กระซิกกระซิกอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำไงอะต้องจุดธูปบอกกล่าวขอเข้ามา
ใช่ค่ะก็หาสาเหตุกันว่ามันมาจากอะไรก็ได้รู้ว่าพอดีว่ามีพี่คนหนึ่งที่เขาไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางปกติกองถ่ายเราต้องมีการไหว้เนอะ
ครับ ใช่ๆๆ
เหมือนกับพี่คนเนี้ยเขาไม่เคยไหว้มาก่อนแล้วเขาอาจจะไปแบบพูดอะไรผิดพลาดไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆมันควรที่จะถ่ายทำได้แต่มันก็ผิดพลาดไปวันนั้นคือยกกองอะค่ะถ่ายไม่ได้
อา ครับ อ๋อเหรอ
เขาก็เลยต้องมีการขอขมากันแล้วหลังจากวันนั้นน่ะ GDH ส่งแผนกไหว้โดยตรงมาเฉพาะ1คนอยู่ประจำกองถ่าย
เดี๋ยวนั้นมีแผนกไหว้ด้วยเหรอแผนกรับแขกเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
รับแขกที่มองไม่เห็นอะนะ
ใช่แล้วคนนี้เป็นคนที่ไหว้ขอให้ฝนหยุดได้ค่ะ
เฮ้ย ต้องคนนี้เลย
ต้องคนนี้
แล้วหยุดจริงไหมคะ
หยุดจริงค่ะ
เฮ้ยแต่มันจะมีหลายกองน้องพลอยอย่างพี่ป๋องไปถ่ายละครมาก็จะมีเหมือนเป็นผู้จัดการกองอะต้องคนเนี้ย เฮ้ยมันจะมีคนแบบนี้เหมือนกันนะ
<chuckles> ตอนที่ไปถ่ายร่างทรงอะค่ะมันต้องไปถ่ายที่ต่างจังหวัดจังหวัดเลยแล้วก็ต้องไปนอนพักกันซึ่งในแต่ละที่ที่เราไปเราจะย้ายไปเรื่อยๆอยู่ที่นี่2วันที่นั่น3วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นั่นที่แรกเลยค่ะ
ครับ อืม
วังสะพุง
วังสะพุงจังหวัด
เลย
เลยอาโอเค
เราไปหลายที่ค่ะที่วังสะพุงที่แรกเลยค่ะก็ไปนอนพักกันก็คือวันนั้นนะคะหนูแบบถ่ายไปแบบออกกองไปกลับมาก็เย็นๆแล้วค่ะแล้วก็วันนั้นเป็นวันที่เข้าพักคืนแรกแล้วทีนี้หนูก็ อาบน้ำอาบท่าอะไรไปนอนพักแล้วปกติแต่คุณแม่หนูอะค่ะยังไม่นอน
อืม
แม่หนูหลับทีหลังอาบน้ำทีหลังหนูแล้วก็นอนทีหลังอะค่ะหลับทีหลังอีกวันหนึ่งก็ต้องออกกองหนูก็เลยชิงหลับก่อนแม่เขาบอกว่าคืนนั้นน่ะ <clears throat> เขานอนไม่หลับ
อืม
เขามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะคือวันรุ่งขึ้นจากการที่เขาได้รู้เฉลยคำตอบแล้วก็คือคืนนั้นนะคะเขาอาบน้ำคือห้องน้ำเนี่ยของที่พักอะมันจะตรงกันทุกชั้นใช่ไหมคะทุกชั้นแล้วมันก็จะเป็นตรงแบบมันก็จะอยู่ใน
อืม อ๋อ
position เดียวกันหมด ห้องน้ำคุณแม่หนูเข้าไปอาบน้ำก็ได้ยินเสียงน้ำอะไหลจากข้างบนห้องอะค่ะชั้นตรงข้ามกัน
อา
มันก็มีเสียงน้ำไหลแต่แม่บอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วออกมาข้างนอกแล้วจะมานอนแล้วน้ำไหลไม่หยุดเลยอะ
อืม
น้ำไหลตลอดในคืนนั้นนะคะไม่ใช่มีแค่เสียงน้ำไหลแต่มีเสียงคนนะคะลากกระเป๋าอยู่ข้างบนชั้นใช่ค่ะ
อยู่ข้างบนอ๋อ
ลากทั้งคืนเลย
อืม
ผ่านไปตีหนึ่งก็แล้วตีสองก็แล้ว ยังมีเสียงคนทะเลาะกันอีก
ไม่หยุด
ไม่หยุดค่ะมีเสียงคนทะเลาะกันลากเก้าอี้บ้างลากกระเป๋าบ้างแล้วก็เสียงคนแบบตะโกนด่ากันทะเลาะกันอย่างเงี้ยค่ะพอดีว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยหนูกับแม่คือแม่เขาขอให้พนักงานที่โรงแรมอะค่ะช่วยพาไปร้านกาแฟหน่อยช่วงกลางวันเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
เขาก็พาไปแล้วแม่เขาก็เลยแจ้งสิ่งที่เขาได้รับรู้มา <laughs> กับทีมงานไม่ใช่ทีมงานกับพนักงานโรงแรมบอกว่า เออน้องเมื่อคืนเนี้ยพี่ได้ยินเสียงน้ำไหลทั้งคืนใช่ค่ะมันนอนไม่หลับแล้วก็มีเสียงแบบคนลากกระเป๋าอะไรเสียงดังอยู่ข้างบนทั้งคืนเลยเขาถามว่าพี่พักห้องไหนคะแม็กบอกพักห้องนี้ค่ะชั้นไหนคะอยู่ชั้นนี้ค่ะเขาก็คิดแล้วเขาบอกว่าอ๋อ
อืม อืม
คือถ้าเกิดห้องที่ตรงกับพี่อีกชั้นหนึ่งเนี่ย
อืม
มันปิดปรับปรุงอยู่ค่ะพี่
ไม่มีใครอยู่
ไม่มีใครอยู่
อื
โอ
ม
้
ใช่
แล้วเสียงน้ำไหลเสียงคนทะเลาะกันเสียงลากอะไรต่อมีอะไรข้างบนใครทำอะถ้างั้นน่ะ
ค่ะ ใช่
เออคืออันนี้คือแม่รู้สึก
ใช่ค่ะแม่ได้ยินจริงๆหนูก่อนที่หนูจะหลับหนูก็ได้ยินค่ะเสียงน้ำไหลแต่เสียงคนทะเลาะกันอันนั้นหนูภาพตัด
ได้ยิน อืม ครับ
ดับไปแล้วค่ะหลับ
เราหลับไปแล้ว
อืม ใช่อันนี้เห็นเมื่อกี้คุณแม่บอกว่าเรากินมังด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะหนูกินทุกวันเกิดวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เพราะมันมีช่วงหนึ่งหนูกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เลย
พอกินแล้วมันจะเป็น
กินไม่ได้เพราะกินแล้วใช่ค่ะมันจะผะอืดผะอม
อาเจียน ครับ
แล้วภาพที่หนูเห็นขึ้นมามันจะเห็นเป็นสัตว์ที่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ค่ะมันก็เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
กินไม่ได้ แล้วก็เหมือน
อืม
มีอาจารย์ที่หนูนับถือคนหนึ่งอะค่ะไม่ใช่พระนะคะเขาก็บอกกับหนูว่าคือเหมือน
ครับ
คือเขาทักขึ้นมาเองโดยที่เขาไม่ได้รู้ความเป็นมาของหนูอะค่ะเขาบอกว่าหนูเหมือนแบบว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันกับเจ้าแม่กวนอิมนะ
อา
อย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรายังไม่ได้เล่าอะไรให้เขาฟังเนาะเขาก็บอกว่าสิ่งที่หนูเป็นอะไม่ได้ผิดปกติอะไรเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเราไม่เคยทำหนูไม่เคยกินมังอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วเหมือนมันเป็นช่วงหักดิบที่เหมือนเขาเรียกร้องอยากให้เราทำเลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกหนูว่าวิธีแก้ก็คือให้หนูอะ
ครับ
กินทุกวันเกิดก็ได้1วันต่ออาทิตย์หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือให้หนูถือศีลแปด
อืม ครับ
สักเดือนละครั้งหนูก็เชื่อเขาแล้วลองไปทำตามดูค่ะ
อืม
แล้วมันก็ได้ผลจริงๆหนูก็กินได้ปกติ
ดี อืม
อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงนั้นทำงานเยอะด้วยพอไม่กินเนื้อสัตว์หนูไม่มีแรงเลยค่ะ
อา
ใช่ที่เขาทักหนูมาว่าหนูมีความเกี่ยวพันกับพระแม่กวนอิมแล้วหนูไม่ได้เล่าให้เขาฟังอะค่ะคือเรื่องมันมีอย่างนี้ค่ะแม่หนูอะค่ะไม่มีลูกอยากมีลูกผู้หญิงค่ะเขาก็เลยไปขอที่เขาสามมุกใช่ไหมคะ
อา อาชลบุรี
ที่บาง ชลบุรีใช่ค่ะก็ไปขอเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
อยากมีลูกสาวอย่างเงี้ยค่ะก็ไปขอเขาแล้วก็อยู่ๆก็ท้องไม่รู้ตัวเลยค่ะก็ได้หนูมา
อืม อ๋อเหรอ
เป็นลูกสาวคนเดียวใช่ค่ะ
คือแม่ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
พี่หมาอยากถามเรื่องผู้หญิงปริศนาที่ทางสามแพร่ง
อ๋อตอนนั้นไปกองร่างทรงค่ะ
อืม ครับ
พอร่างทรงอีกแล้ว
กองร่างทรงคนชอบถามหนูบ่อยว่าเจออะไรไหมเจออะไรไหม
มันต้องถามอะเพราะมันเป็นเรื่องผีอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่แต่มันก็เจอจริงๆค่ะเจอจริง
เออ ใช่ไหมเออ
อันนี้เราเห็นเองไหมคะเจอกับเราไหม
ๆหนูไม่เห็นเองค่ะใช่ถ้า
อันนี้เป็นใครเป็นคนเห็น
ทีมงานค่ะเป็นทีมเป็นคนขับรถตู้เขา
อ๋อ
อืม
ขับรับส่งหนูประจำเลยเวลาหลังเลิกกองคือวันนั้นน่ะเราถ่ายกันมาทั้งวันแล้ว
ครับ อืม
กองร่างทรงเนี่ยจะเริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนแบบมืดๆเพราะว่าเป็นหนังผีแล้ววันนั้นเราถ่ายกันได้แบบไปเยอะละซีนเนี้ยที่จะไปถ่ายกันอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องออกจากโลหลักก็คือบ้านมิ้งเนี่ย
อืม
ไปถ่ายตรงทางสามแพร่งค่ะอย่าเรียกสามแพร่งสามแยก
ครับ
ทางสามแยกยกกองกันออกไปตอนประมาณตีสองตีสามแล้วค่ะก็ออกไปไปถึงที่นั่นก็แบบกว่าจะเซตนั่นนู่นนี่ใช่ไหมคะในระหว่างที่ถ่ายทำกันเนี่ยรถตู้อ่ะมันต้องจอดห่างๆเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปเข้าเฟรมทางมันแคบค่ะเป็นทางมืดๆสองข้างทางเป็นป่า
อืม อืม
เขาก็จอดรออยู่ไฟเฟยก็ไม่มีหรอกค่ะมีแค่ตรงที่ถ่ายทำกันแล้วร่างทรงอ่ะเขาไม่จัดไฟค่ะเพราะว่าเขาอยากทุกอย่างมันเรียลมาก
อ๋อเหรอ
ไฟดวงใหญ่เนี่ยไม่มีค่ะคือมันต้องแสงธรรมชาติจริงๆจะมีไฟแค่ดวงเล็กๆที่แบบน่าจะมีอยู่ในฉากนั้นให้มันดูสมเหตุสมผล
อืม
พี่คนนี้เขาจอดรถตู้รออยู่เลิกกองแล้วขึ้นรถมาเขาก็บอกว่าแม่เมื่อกี้ผมโดนแล้ว แล้วแม่บอกอย่าเพิ่งเล่า <laughs> รอให้ถึงวันพรุ่งนี้ก่อน
อื ม
ไม่อยากฟังตอนนี้อย่างเงี้ยค่ะ พออีกวันรุ่งขึ้นเขาบอกว่าตอนที่เราถ่ายทำกันน่ะรถตู้เขาจอดหันหน้าเข้าหากองถ่าย
จ้ะ
หน้าเซตอะค่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าเขาก็อยู่ในรถตู้นั่นแหละเดินอยู่แถวนั้นอะวนๆอยู่แถวรถตู้แล้วเขามองไปที่หน้าเซตหน้ากองถ่ายค่ะเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่หันหน้าเข้าไปหาหน้าเซต
อืม
เป็นผู้หญิงที่ลักษณะเหมือนชาวบ้านนะคะใส่เขาเรียกว่าเสื้อหม้อห้อมเหรอคะเสื้อแบบ
ครับ อืมเสื้อหม้อห้อม
เสื้อหม้อห้อมใช่ไหมคะแม่ใส่ผ้าถุงเสื้อหม้อห้อมค่ะเป็นลักษณะผู้หญิงเนี่ย
อา ครับ
ยืนมองไปที่หน้าเซต
อืม
แล้วมันก็มืดๆเนาะเขาบอกว่าเขาจะเปิดไฟหน้ารถดูก็ไม่กล้าเปิดไม่งั้นมันจะไปเข้าในกล้อง
อืม
มันเขาจะเห็นกันเขาจะว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่ได้สังเกตดูแบบว่ามันคืออะไรเป็นใครแต่ลักษณะไม่ใช่ทีมงานเราแน่ๆเพราะว่าทีมที่ยกไปมันฉากสุดท้ายเรายกกันไปแบบน้อยมากค่ะแค่ทีมงานจำเป็นจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้มาจากไหน
อืม ครับ อืม
ชาวบ้านก็ไม่น่าใช่
ไม่มีสิทธิ์เป็นชาวบ้านเลยเหรอ
ไม่มีสิทธิ์ค่ะ
แบบเป็นคนมาดูอะไรอย่างงี้
ข้าง
อะไรอย่างเงี้ยเออ
หรือเปล่า
สองข้างทางเป็นป่า
อ๋อเหรอครับ
ไม่มีบ้านคนค่ะ
อืม
โอ
เป็นถน้นเลยค่ะแบบว่า
อา
มันเป็นป่าแล้วก็เป็นถนนเล็กๆไม่ใช่ถนนทางเส้นหลักไม่มีไฟเสาไฟค่ะ
ครับ อืม
ใช่
ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้ค่ะ
อ๋ออาจจะเป็นดวงวิญญาณที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้น
ใช่เขาคงจะมาดู
อาจจะเห็นว่าเอ๊ะมาดูอะไรอย่างเงี้ยเออ
ทำอะไรกันอะไรเงี้ย
ทำอะไรกันอะไรแบบนี้เนาะเออ
ค่ะ ตอนนั้นน่ะหนูอายุประมาณประถมอะค่ะ
อาก็มาสักป
แบบ ป.2 ป.3 ใช่
7 ขวบ8ขวบ
ใช่ 7-8 ขวบก็แม่ใช้ให้หนูไปเก็บแก้วที่ซิงค์ล้างจานค่ะหลังบ้านในครัว
อืม อา
ซึ่งในครัวบ้านหนูเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่แต่งอย่างเงี้ยหนูหันหน้าเข้าหาครัวเป็นซิงค์ใช่ไหมคะแล้วถ้าหันไปขวามือมันจะมีอ่างล้างมือล้างหน้าค่ะแล้วก็มีกระจก
อืมๆ
อยู่หนูก็เก็บแก้วด้วยความที่หนูเป็นเด็กที่ชอบเล่นกระจกค่ะเป็นเด็กเป็นนกแก้วนกขุนทองค่ะเด็กผู้หญิงชอบส่องกระจกค่ะหนูก็หันไปหากระจกเอ๊ะจะมองตัวเองอะค่ะแต่ว่าในห้องครัวมันมีหนูคนเดียวแต่สิ่งที่หนูเห็นสะท้อนในกระจกอะค่ะมีผู้ชายใส่เสื้อบอลสีเหลืองยืนอยู่ข้างหลังหนู
อา เด็กผู้หญิงอะ อืม เฮ้ย
ใส่เสื้อบอลด้วย
ยืนหันหลังอยู่ใส่เสื้อบอล
เห็นจริงเหรอ
เห็นค่ะแล้วเรารู้ว่าในบ้านเรามันไม่มีใครอะหันมาฟึบเฮ้ยฝั่งนี้ไม่มีแต่ในกระจกมีหนูก็วิ่งเข้าไปในบ้านนะคะเข้าไปหาแม่อะไรเงี้ยแต่ไม่เล่าให้ใครฟัง
เออ
จนเหมือนเรื่องราวมันผ่านมานานอะก็มีการเล่าให้แม่ฟังแม่ก็ไม่เคยเล่าให้หนูฟังเลยว่าเจ้าของบ้านคนเก่าหรือคนงานที่มาสร้างเจ้าของบ้านคนเก่าอะค่ะผู้รับเหมา
อา
เขาทำหมู่บ้าน
อา คือผู้รับเหมาแต่เขาไม่ได้ตายที่นี่
ไม่ได้ตายที่นี่เขา
แต่ว่าเขาอาจจะมีความผูกพัน
ใช่เขาฆ่าตัวตาย
อา
เขาชอบ
เป็นผู้รับเหมาที่ชอบเตะฟุตบอล
ใช่
อ๋อแต่ไม่ได้ตายในบ้านนะ
ไม่ได้ตายในบ้านนะ
แต่คนคงมีจิตผูกพันนะแล้วน้องเห็น
เห็น
เป็นผู้ชายใส่เสื้อบอลจริงๆสีเหลืองแต่ไอ้การเห็นคือมันเห็นแบบแวบเดียว
สีเหลือง ใช่ค่ะในจังหวะที่หนูแหงนมองขึ้นไปก็คือเห็นว่ามันเป็นสีอะไรเสื้อเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาพอหันกลับไปทางด้านนู้นไม่เห็นหันกลับมาอีกทีไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
โอ้โฮเฮ้ยนี่ก็ถือว่าก็จะเหมือนกันนะ
แล้วปัจจุบันยังอยู่บ้านหลังนี้ปะคะ
จะ ไม่ละค่ะ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ย้ายออกมาแล้วนะ
ได้
แล้วแม่
เขาไม่ได้ตามมาด้วยนะ
แล้ว
เพิ่งมาเล่าเรื่องนี้ให้หนูฟังตอนโตด้วยนะ
เหรอ
ตอนเด็กๆไม่เล่าเลย
ส่วนมากผู้ใหญ่จะเป็นแบบนี้เอาถ้าเพราะพี่ก็มีลูกนะพี่ก็จะไม่ยอมไม่เล่าเรื่องอะไรแบบนี้ให้ลูกฟังเพราะด้วยความรู้สึกว่านะแม่เนาะ
ค่ะ
มันเป็นความรู้สึกของพ่อกับแม่ที่เราไม่อยากยัดอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่ากลัวผีไหมกลัวผีชิบหายเลยกัน
เป็นห่วง
<laughs>
เด็กผู้ชายปริศนาที่กองถ่ายหนังผีในโรงพยาบาลร้าง
อ๋ออันนี้ก็น่ากลัวค่ะหมายถึงหนูว่ากลัวเอง
อืม อา
คือมันเหมือนตอนนั้นหนูอายุประมาณ16ค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปรับบทเรื่องหนึ่งเป็นผี
อืม
แล้วทีนี้ก็ไปถ่ายกันที่โรงพยาบาลร้างค่ะซึ่งโรงพยาบาลร้างที่นั่นเนี่ยเขาปิดตัวไปแบบกระทันหันด้วยมันเหมือนเขาบอกไปออกเลยแม่บอกถ้าบอกมาน่าจะออกกัน
ครับ อืม อืม
เขาปิดตัวไปแบบกระทันหันเลยค่ะแล้วก็ทุกอย่างในโรงพยาบาลมันคือแบบเหมือนบางส่วนก็ชำรุดบางส่วนยังสร้างไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางส่วนก็แบบที่ที่เขาเปิดทำการแล้วอุปกรณ์ก็ยังอยู่ครบเลยแล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงที่หนูเหมือนก่อนหลังพักเที่ยงเอ้ยหลังพักตอนเย็นหลังพักกินข้าวตอนเย็นค่ะ6
อืม ครับ
โมงเย็น
อืม
หนูก็แต่งตัวผีแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็กำลังจะเดินขึ้นไปถ่ายทำเนี่ยชั้น2ชั้น 2ชั้น3มันก็มืดๆเนอะมีไฟดวงใหญ่อยู่ดวงเดียวที่ตั้งเอาไว้ให้เราข้างล่างทีมงานก็อยู่กับหนู2คนค่ะมันจะเดินพาหนูขึ้นไปชั้น2ในระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยมันผ่านตรงโซนเขาเหมือนเป็นโซนลงทะเบียนนะคะของโรงพยาบาลอะแล้วไอ้โซนนั้นน่ะมันจะมีปล่องปล่องหนึ่งซึ่งมันเป็นแค่ซากปูน
อืม อืม ครับ
เป็นซากปูนที่แบบคล้ายๆแบบคล้ายๆปล่องก่อไฟแบบ
อืม
ปล่องไฟอะค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือปล่องอะไรก็ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือปล่อง
อ่าเอาไว้ย้ายของเคลื่อนย้ายของโอเค
อ๋อ
นั่นแหละค่ะ แล้วในระหว่างที่หนูเดินผ่านตรงนั้นนะคะห่างตาหนูอะเห็นเด็กผู้ชายแบบตัดผมทรงกะลาครอบอะค่ะ
อืมอืม
ยืนอยู่ข้างในนั้น
ครับ
แล้วก็เดินผ่านไปด้วยความที่เราเห็นแค่ห่างตาหันไปมองแล้วมันไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ก็ผ่านไปไม่ได้เล่าให้ใครฟังพอมาอีกวันหนึ่งไปกองถ่ายเหมือนเดิมทีมงานเขาสุมหัวกันค่ะเขาคุยกันหนูก็กำลังเก็บของตั้งเก้าอี้หนูก็ได้ยินเสียงทีมงานพูดกันว่าเนี่ยทั้งที่แบบผู้กำกับอะก็ไหว้แล้วนะน้ำแดงขนมก็เอาไปให้แล้วของเล่นก็ให้แล้วแต่มีคนเจอเยอะมากค่ะ
อืม อืมอืม อืม
ซึ่งตอนแรกไอ้เราคิดว่ามันไม่มีอะไรเป็นแค่แบบตาฝาด
อืม
พอเดินเข้าไปคุยกับเขาก็ได้ความมาว่ามีคนที่เห็นเด็กผู้ชายอันเนี้ยค่ะเหมือนกันแต่ประเด็นคือในจังหวะที่หนูอะ
อืม
เดินผ่านอะหนูก็หันไปมองชัดๆแล้วเนอะทำไมหนูไม่เห็นของอะไรที่ไหว้เลย
ครับ อ๋อยังไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่เห็นเลยซึ่งเขาบอกว่าผู้กำกับไปไหว้ตั้งแต่ตอนถึงกองเลย
อืมอืม
แล้วหนูอ่ะอยู่ซีนมืดอะค่ะหนูแบบตอนเย็นหลังกินข้าวเย็นแล้วอะแล้วมาเดินผ่านอะหนูไม่เห็นของอะไรตรงนั้นเลย
อืม
แต่เขาบอกว่าผู้กำกับไหว้แล้ว
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยก็คือสิ่งที่หนูเห็นตอนนั้นหนูไปนอนบ้านญาติปิดเทอมค่ะ ก็เหมือนผู้ใหญ่อ่ะเขาก็จะส่งเด็กขึ้นนอนก่อนใช่ไหมคะ 2-3 ทุ่มแต่ผู้ใหญ่เขายังไม่นอนดูละครกันอยู่ชั้นล่างค่ะหนูอยู่ชั้น3
อืม อืม
ก็มีหลานหนูอีกคนที่เด็กกว่าหนูอีกไปด้วยกันนอนด้วยกันผู้ใหญ่ก็ไปกล่อมเด็กเนี่ยคนเนี้ยนอนเด็กคนเนี้ยหลับไปแล้วเหลือหนูค่ะยังไม่หลับซึ่งในลักษณะการนอนอ่ะเขาอ่ะจัดให้เด็กอ่ะนอนพื้นค่ะ
อืม
ก็คือปูผ้าเนาะแล้วก็นอนที่พื้นแล้วก็มีเตียงที่อยู่ติดๆกันนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเตียงมัน ตรงฐานเตียงมันเป็นฐานแบบมันมีไม้เนอะมันไม่ได้แบบเป็นฐานโล่งๆนะคะเพราะถ้าเกิดฐานโล่งหนูไม่ยอมนอนหนูกลัวแบบอะไรอยู่ใต้เตียงหนูเป็นคนที่นอนติดเตียงค่ะหลานเนี่ยนอนฝั่งซ้ายมือหนู
อืม อืม
ฝั่งขวาหนูคือเตียง
ครับ
หนูยังไม่หลับค่ะ 2-3 ทุ่มยังไม่หลับหนูก็นอนคิดไปนู่นยุคนั้นไม่มีมือถือค่ะก็นอนเล่นไปอะไรไปมันเริ่มมีความผิดปกติตรงที่ว่าม่านตอนแรกมันไม่ขยับเนาะมันเป็นห้องแอร์ค่ะแล้วก็อยู่ใต้แอร์ด้วยม่านเนี่ยลักษณะคืออยู่ใต้แอร์อยู่ๆม่านมันปลิวอะค่ะใช่ขยับเอง
อืมอืม ครับ ขยับเอง
ขยับฟิวฟิวหนูก็ได้ยินแล้วม่านขยับแต่เราก็ยังไม่ลุกขึ้นไปดูเราก็นอนหลับตาอยู่เงี้ยค่ะคิดอะไรไปเรื่อยมันมี ความรู้สึกว่าบนเตียงอะมันมีอะไรขยับ
อืม
ขยับแล้วก็มีเสียงด้วยแบบเป็นเสียงเตียงเสียงคนขยับแบบเหมือนเล่นนะคะเหมือนแบบมันจะดังแบบกุกกุกเป็นแบบจังหวะแล้วก็บางทีก็เหมือนแบบผ้ามันขยับ
ครับ อืมอืม
ผ้าปูค่ะมันขยับขยับหนูว่ามันผิดปกติแล้วอะมันแบบมันไม่มีใครอยู่ในห้องอะหนูอยู่กับหลาน
อืม
หนูกลัวค่ะกลัวมากกลัวแบบสติไม่มีค่ะ
อืม
มันไม่หยุดอะ มันมีเสียงประตูค่ะมันจะมีประตูที่ออกไปทางนอกระเบียงอีกมันมีเสียงประตูดังแอดแอดเงี้ยค่ะแต่ประตูมันปิดอะ
อืม
แล้วเสียงประตูจากไหนอะ
เออ
ทำไมมันมาครบขนาดนี้
อืม
แล้วหนูก็กลัวมากๆอะค่ะหนูก็ตัดสินใจวิ่งลงจากชั้น3ไปหาแม่ข้างล่างชั้น1แม่บอกว่าตอนนั้นหน้าหนูซีดมากหน้าแบบเหลืองเลยค่ะแล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
ลักษณะของหนูคือหนูจำได้ว่าหนูอะวิ่งลงไปใช่ไหมคะพอไปถึงแม่แล้วอะขาหนูยังเหมือนวิ่งอยู่เลยแต่วิ่งย่ำอยู่กับที่อะค่ะ
อืม
<laughs> ยังวิ่งค้างอยู่อย่างนั้นอะ แล้วแม่ก็ตีหนูอะค่ะ
ครับ
แบบให้หนูได้สติว่าเป็นอะไรทำไมไม่พูด
อืม
เลยบอกกับเขาว่าหนูไม่นอนที่นี่แล้วคืนนี้
อืม
พาหนูไปส่งทีอะไรเงี้ยก็คือบ้านของคุณพ่อหนูอะกับบ้านญาติคนนี้อยู่ไม่ไกลกันเขาก็เลยไปส่งหนูอีกที่หนึ่งแล้วแม่มาบอกกับหนูว่าพอดีว่าญาติคนนี้ค่ะเขาเป็นคนที่ชอบเลี้ยงกุมาร
ครับ อ๋อ
เขาเลี้ยงกุมารค่ะแล้วกุมารเนี่ยจะชอบมาแบบเนี้ยเวลาที่มีคนมานอนบ้านแล้วไม่บอก
อืม
อืม
กล่าว ไม่ไปบอกเขา
ครับ
ความที่เป็นเด็กใจดีอีกซื้อของเล่นไปให้กุมาร
อาเออ
โอ้โฮหวังดีเสียด้วย
พอรู้ หวังดีเหมือนแบบ
เออ กะจะผูกมิตร
ผูกมิตร
เออ
แล้วก็ไม่ไปอีกเลย
ครับ
ค่ะเหมือนแบบว่าซื้อของเล่นไปให้เขาเอาไปให้เขาแล้วก็ไม่กลับไปนอนที่นั่นอีกเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็ไม่แน่คือถ้ากลับไปครั้งนี้อาจจะไม่เจอก็ได้เพราะว่า
อืม
ก็อาจจะ
เราผูกมิตรไว้แล้ว
หรืออาจจะมาขอบคุณก็ได้
ใช่ค่ะไปผูกมิตร
ก็ไม่
อา
ไม่ต้องมา
แน่ <chuckles>
<chuckles>